It's so easy It's so easy yeah yeah ทำไมเงียบอะครับ เงียบทำไมครับ กลัวอะไรครับ วู้
เออเนี่ยเข้าไป เอ้ย
นั่นเรื่องอะไร ทำไมเรื่องนั้นมีนาคอมด้วย เรื่องอะไรอะ
อะไรวะ
ไม่รู้แต่ว่ามีนาคอมน่ารัก แล้วก็พี่ตั๊กบริบูรณ์เล่นเป็นผีด้วยเรื่องอะไรอะ เย้โหลดครบร้อยทุกคนแล้ว ลุย เอาละลุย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 ละนะจ๊ะ นี่จาทากุ Anime Hero ANGELOHEART to Heart ฟิออนาริต้าหนึ่ง ฟิออนาริต้า เย่เย่ ออกของไวไปเปล่า ถ้าผมออกรองเท้าแต่ต้นเกมเป็นไรไหมพี่
เขาเรียกว่าแบบคลาสสิกเลย
ครับ พี่ปาล์มไปไหนอะไปบน เหรอไปด้วย
I will show you the path.
บนบน
Welcome to Summoner's Rift.
Welcome to Summoner Rift
You are welcome โดนแย่งหมดเลย
Anger gives motivation without purpose.
เอ้านี่รีบอกของหรือเปล่าอ่ะ
ฮะนี่นาลีเหรอ
มี
เขาออกไปเมื่อกี้แล้วไง
อะไรมีอะไร มีอะไรมีอะไรมีอะไร
เขาออกไปแล้วไง จะไปทักเขาทำไมล่ะ
Form before strength.
พี่ปาล์มครับ
ฮะ
ให้ความกล้าวิ่งเข้าดงหญ้าไปครับ
30 seconds until minions spawn.
วิ่งเข้าดงในเนี่ยเออ
ดงหญ้ามันในนี่เปล่าพี่ มันปรับใหม่เป็น3 อันปะ
ก็ใช่ไงนั่นวนปรับมา3,000
โอ้ ดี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 
Doubt
ตอนนี้ผมไม่ได้ล้านนะเขาเรียกว่าความฟุกเฉย
is the greatest enemy.
<laughs> ตามเมื่อกี้ที่โดนลาดกันเป็นว่าเล่นเลยโหย
ๆเป็นความฟุกเว้ย ฟุกฟุกฟุก
ตามเมื่อกี้แค้นนะแม่งลาดกู4-5 ตัว หัวควายมาก ไม่ใช่คนละคนนะ
In me, Wuju lives on.
คนเดียวกันด้วยนะพี่
เออ
โดนลาดแต่ต้นเกมยันท้ายเกมอะโหแบบ
Minions have spawned.
เซ็งอะตาเมื่อกี้ <coughs> ถ้าแจ้ง GM ได้นะว่า มันลาดบ่อยเลยกูแจ้งไปแล้วเนี่ย
The focused mind can pierce through stone.
<coughs> โอ้ย
ปลูกพันธุ์พืช
Every day I'm shuffling เอ้ากดผิด
ตึ้งตึ้งตึ้ง
ท่าอะไรอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ
เออ
A true master
เฮ้ยตัวนูนูกับดาเลียสมา
is an eternal student.
ครับ ผมควรจะเข้าตัวไหนก่อนดีครับ
ดาเลียสิ
เอาดาเลียสใช่ไหม
ตัวไหนก็ได้แล้วแต่โนโน่ก็ได้ ดาเลียก็ดี
ว่าเข้าดาเลียสไปแล้วก็เข้าดาเลียสไปแล้วอ่ะโอ้
ได้หมดแล้ว เพราะตอนนี้มันบางคู่แหละ
เงียบ
มันเปราะบาง
รู้ว่าปอบางยังเข้าไปเล่นดาเลียสอ่ะโอ้ นั่นโดนลัดไปทั้งคลิปเจ็บใจไหมล่ะ
Let us
รอดาเลียสมาโอ้มันไม่มาทำไมอ่ะ กลัวอะไรพวกคุณเหรอ เอาเข้าไปแล้วฟิว
เอาก็ไม่บอกว่าจะเข้าอ่ะเออ
ฟิว
นี่นั่นนั่นนั่นใครอีกไหนใส่กันแล้วน่ะ
ไม่รู้ครับ อย่าให้ผมเจอผมจะตีให้ดูเลยใช้อีกไนท์เล่น มันเสียของด้วยปะเนี่ยโอ้
เออ เอานะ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 
ป้อมครับ
เฮ้ย นี่แน่
น่าน
นี่แน่
ผมเปล่านะ
<laughs> ไม่ต้องมาแอบแบลเลย
<laughs> ผมเปล่านะ มันไปเอง
Do not
ผมเปล่าลาดนะ
มามามาดูดูต่อดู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 
ผมเปล่าลาดนะ มันมาโดนดาบผมเอง
เออเอานะ นู่น ก็จะไม่เป็นไรหรอก
ดึงมันมาพี่ เอามันมากลางแมปเถอะ
เส้นทางลูกผู้ชายอ้าวแล้วก็ไม่เข้าเออ
มันต้องมีตายมีเจ็บกันบ้าง
เรา เลือก ไป
เจ็บปอม อย่าให้กูรู้นะว่าใครนั่งอยู่ข้างในนะมึงอย่านะ ดาเลียสมาแล้วว่า ผมกลัวดาเลียสเนาะ ทำไมเนาะทำไมต้องมาตอนนี้ด้วยเหรอ
กลัวมันจะ กลัวมัน
เอ้าทำไมตายเอ้าไม่ตาย
บวกต่อ
ดูพี่ดูเขาบ่นดีครับ
เอ้าไม่ตายเนี่ย
อ๋อไม่ตายก็ซื้อใหม่ได้นะฮะ
<laughs>
ณ จุดนี้นะฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคลัช เข้านะ นั่น ลากติดจะพงหญ้าคนเดียวเลย
เรียกว่า ลาไปกินพงหญ้าคนเดียวเว้ย
เอา
ไม่ต้องไปแล้วมันตายแล้ว
ตายเพราะอีกในพี่ใช่ปะ
ตายแล้ว ตายแล้ว
เยี่ยม
ไม่มันตายเพราะเลือดตกยางออกเว้ย
อ๋อ มันเป็น skill ส่วนตัวของดาเลียสป่ะพี่
อ่า
โอ้ดาเลียส
เป็น skill passive
ดาเลียสไปนูนูมา
passive skill มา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 อึ๊บ
อ้าว
อ้าว
<laughs> ไปเกี่ยวอะไรมาวะเนี่ย โอ้โห
<laughs> แค่นี้มันไม่โดดมันไม่เอ้ยอะไรวะ
โอ้โห อยู่ใกล้กันด้วยว่า
อายอาย นี่มีอายอะ
<laughs> โอ้อยู่ใกล้แค่เพียงเอื้อมมือฉกมาไม่โดน
ไม่เอ้ย อย่างนี้อายเลยอะไปไปไปบวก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 
<laughs> โอ้เสียดาย ไม่ได้อัดคลิปไว้เสียดายเสียดายเนี่ย โอ้โห รู้เรื่องเลยอ่ะ โอ้ย
หนีครับ
ผมเกลียดป้อมอ่ะ I hate you
His motivation without
เอาละ
ดาเลียสเหรอ
ทำไงต่อ
เดี๋ยวรอ skill ผมแป๊บนึง skill โดดจะไม่ได้เลย 3 2 1 โอเค
อิชุบเออ แล้วก็บวกไม่ตายด้วยนะทำมันเถอะปล่อยมันไปสงสารมัน
The focus can pierce through stone.
แค่นั้นมันก็ตายเกินพอละ
เยี่ยมเลย
ครับเป็นยืนรอป้อมแบบ
ว้า
โอ้ยใจเย็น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 อย่า
เดี๋ยวเพิ่งเข้ามาเลยณจุดนี้นะฮะ skill ดึง
ครับ
ไม่ดึงเหรอ
มานาหมดมานาหมดเว้ยมานาหมดเว้ย
มานาหมดฤทธิ์แหมร้อยตายใจเนี่ย นี่
ต้องไปตายเว้ย
มัน
ไปแล้ว
ทำไมมันไม่ตายวะ
อย่าลากเข้ามาอย่าลากเข้ามาอุ้ยเดินผ่านกูไปเลย อย่ามานะขอร้อง ห่างกันแค่ระยะเผาขนอย่านะ
ถ้าแขนมันเข้าไปแตะเดียวเมื่อกี้นี่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เฮ้ยกูรอดแล้วเว้ยกูสบายใจแล้วกูไม่ อย่านะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนูนูมาโอ้กูวิ่งหนีนูนูอ่ะน่ารักปะล่ะโอ้โหโอ้โหนูนูอย่าเพิ่งลูก
Is an eternal.
มานาหมดผมกลับมั่งนะพี่
แล้วก็ดีใจเย็นใจเย็น
ก็มานามันหมดนะ
เออไปเถอะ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 
มัน
ผมจะได้กินคนเดียวละ
เราไปช่วยแบบแป๊บนึง
อย่าเลยอย่าเลยตองตี้อย่าเลย
เฮ้ยมันติดอะไรอะโอ้ยโอ้ยดาเลียสดึง
โอ้ยโดนดึง
ดาเลียสดึงโอ้โหเลือดตกยางออกอย่างนี้
Let us
ต้องมีเคลียร์ครับดาเลียสเดี๋ยว เรากลับไปรีมานาก่อนเดี๋ยวมึงรู้เรื่องเลย โอ้ยเสียดายเมื่อกี้ไม่ได้เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้อะพี่
The focus
เฮ้ยยุ้ยนี่แน่ลากต่อกูก็เอาต่อแล้วเอาตองถ้าเมื่อกี้โดนแล้วมึงเอ้ย
stone.
ก็
ได้แล้ว
ผมหลุดซะตั้งไกลเลยโห พี่แบบ โหเมื่อกี้เสียดายมากอะไม่ได้ถ่ายคลิปไว้แบบว่า ดึงดาเลียสใกล้ๆไม่โดนอะอะไรอะ ทำไมทำตัวอย่างนี้อะหน้าตาก็ดีอะ
มึงด่าใครอยู่วะฮะที่ว่ายิงไม่โดนอ่ะด่ากูใช่ไหมครับ
หน้าตา
โอ้ไม่ตายด้วยแม่งหน้าด้านโอ้ยยังจะรอดอีกนะ
<laughs> หน้าตาอย่างนี้จำไว้ให้ดีคนดึงไม่โดน
สัตว์ เอ้ยเมื่อกี้โคตรเสียดายดาเล็บไม่ตายว่ะแม่งเอ้ย
<laughs> ก็เสียใจน้ำยูนะครับ
Fall before.
โอ้ยสัตว์เลยด้วย
ใครเลยอะนูนูอะ
เอ็ด งู มึงเลอข้างหูกูเลยเหรอเนี่ย เป็นเกียรติมากที่ได้ยินเสียงเลอของนูนูจัง กูวิ่งช้าเฉยละแม่งเมื่อกี้โดดดิเมื่อกี้น่าจะโดดอะ
ก็ skill มันรีอยู่วะ
เอาจ้ะจ้ะจ้ะ งั้นเราตีป้อมกันเบย
skill เขาเรียกอะไร cooldown ใช่ป่ะพี่
อืม ครูดาวสอนที่โรงเรียนไหนอะ
สอนอยู่เยลครับ
Gives motivation.
อ๋อ เอาดิเอาดิบวกบวกบวกเร็ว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 
ได้ ulti แล้ว เปิด ulti แล้ววิ่งเข้าไปอย่างใจกล้าวิววิว
เพื่
วิววิว
ออะไรเพื่อ
Pierce through
ดูเขาจะล่าผมครับ
ลูกผู้เส้นทางลูกผู้ชาย
ไม่ทัน
<laughs> อติบท
เฮ้ยอะไรอะไร
ตายแล้ว
อะไรอะไรดีแก้เขินอ้าเอือ
เออ
แก้เขินแก้เขินจะแก้เขินสักหน่อยโดนป้อมตีเลย ไอ้ป้อมมึงอันนี้ก็ตาไว้ตาไวเนาะ
Form before strength.
ดีนะ
ฟิว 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 ฟิว
นูนู่หนีไปกลางสเบลอะ
ฮะฮะ
รีบหนีทำไมล่ะเออ
ดูดูดู เอ้า
นูนู่ไปสเบล
นี่ครับลาดคีฟ
สวัสดี เอาดิ
ไม่เอาอ่ะดูเลือดดิ skill ก็ยัง cooldown ไม่เสร็จเลย
เออ ไม่พูดไม่จาแล้วเอาแล้วกู
ไม่ดึง
เออ
คน
Gives motivation without
ตายตาย
บ้านละบ้านละกลับบ้านละ
ขอ ดับปักหัวทีนึง
นั่นนั่นนั่น
ล่อมันมาล่อมันมา
ไม่กลับเว้ย
ล่อมันเข้ามา
Show you the path.
มา80เอาเลยเปล่า
รอกลางๆนี้นิดนึง กลางๆหน่อยก็ได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โหโดนดึง
ตาย โอ้
โอ้โดนดึง
ย
โอ้โดนดึง
นี่เนี่ยสัตว์เอาคืนให้
โอ้โห
แล้วก็ไม่ตายด้วยหน้าด้าน
ดึงกู
โหไม่ตายอีกนิดเดียวจะตายอยู่แล้วอ่ะ
ดึงผม
โอ้
ฮะ
โอ้เมื่อกี้มันเกือบตายอยู่แล้วอ่ะเสียดายเสียดายไปไง
มันดึงผมเข้าป้อมอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะทำไมต้องดึงผมด้วยทำไมต้องแม่นกับผมคนเดียว
Wuju lives on.
ที่คนบางคนเล่นดาเลียนเหมือนกันดึงไม่เคยจะโดด
โอ้ เพื่อนกันเขาเรียกว่าลูกแก้วกันด้วยเออ
<laughs> เขาเรียกว่าพลาดทีเดียวโดนลอยจะลูกบวช
อืมเกือบรอด
เกือบรอดก็คือตายนั่นแหละ ด่า
มันไม่ต่างอะไรกันเลยนะศาสตร์
ไม่ด่าเขา
A true master is
ทำไมกูต้องเงียบด้วยวะ
ฟิว ปัง โป้ง แป้งโอ้โหดาเลียนมากูไปละกดของแสลงผมเลยอะ มา โอ้ยดาเลียนปั่น
รู้ที่ออกของดาเลียนวะ
ปั่นทำไมวะ
มันได้ฟอนต์ดาเมจปะ ไม่ก็จวยเลย จวย นี่ดาเลียนฝั่งนู้นมีรูนนี่มา
ทำไมเขา ทำลายป้อมมัน บ่อยจัง
บวกมันข้ามัน
ผมมาทีมมาให้ครับ
หนักเลย เฮ้ยซียา เฮ้ยอันติอันติอันติ
โอ้ย
บึ้มทีนี่รู้เรื่องเลยโอ้ยต้องตายอีกแล้วนั่นแหละ
โดนลากอ่ะไม่มีใครมาช่วยเลยอ่ะ เมื่อกี้
ดูผมดูผมดูผมบวกสดโอ้ยตาย
นั่น
เฮ้ยมันจะตายอยู่แล้วอะเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ผมโดดสับหัวได้นี่โดดสับไปแล้วครับ เพราะโดดสับทีนี่ตายสองตัวเลยบอกตรง อะไรอยู่
Is the greatest.
ดู
ไป
ผมดูผมดูผมฟิวปังตาย โหแม่งมีวาร์ปอะอะไรอะผมสงสารคนมีวาร์ปหน่อยดิ
Do not let your pride blind.
เส้นทางลูกผู้ชาย
นั่นนะโดน ฟิออร่าคำพูดมันพูดว่าอะไรนะ I love you ป่ะ I love you I hate to kill you อ่ะ
ไม่รู้เว้ย
Learn from your fault
มึงมามึงมากูจะฆ่ามึง ไอ้วิปริต
In me, Wuju lives on.
มันมีรูนลด cooldown ป่ะพี่โอ้ย มันมีรูนลด cooldown ไหมครับ
Do not let your pride blind.
ว้า
มีดิ
มันขายเท่าไหร่อะไปหาซื้อมาใช้มั่ง
ขายตามเซเว่นนะ99 บาท ทุยไม่ใช่แล้ว
Get
บอกดีนะ
Stone.
แค่ถ้า
กลัวอะไรวะแค่ตัวยิงเออเอาดิ ไม่เห็นจะน่ากลัวเบยอ่ะ
ผมแค่ไม่ชอบตอนที่มันวิ่งหนีไปแค่นั้นเอง
อุ้ย sorry เอเย่เย่ โอ้กูโดนอีกแล้วแม่งเงยอะไรนักหนากลัวป้อม
เอา
ไปแล้วหนีแล้วกูไปแล้ว
Killing spree.
เหยียบกำดังให้ดินะ
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเอ้ ย
โอ้โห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 
เกือบตายแล้วกูเฮ้ยเอาเลยบวกพร้อมกันชนะนะเว้ย
เอาปะล่ะ
โอ้แต่เมื่อกี้แม่งเกือบตายเลยกูแม่งเอ้ย
โอ้ เปิดแมปใส่แม่ง เงือบแล้วสิ นี่ก็อะไรเนี่ย จะงัดขึ้นงัดลงทำไมเนี่ย โอ้
Don't turn your back or expose your
เอาเลยเปล่าโอ้แม่งสองตัวเอาไงดีอะ
ตึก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 
โอ้ปรึกษาแผนการลบอยู่ที่มายืนชุกวู้ทำไมเนี่ย
เอ้ยเอาดิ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 เอาเลยต้องวิ่งอุ้ยอุ้ย โอ้เมื่อกี้แล้วว่าวิ่งเข้าไปโดนลักไอ้นี่แม่งโคตรน่าสงสารเลย โดนลักขังแล้วโอ้
สองรอบแล้วกูโดนบอกให้กูวิ่งเข้าไปแล้วกูก็โดนฆ่าที่สองรอบแล้ว
เออ เฮ้ยตอนแรกกี้ป่ะเฮ้ยแบบไอ้ตองวิ่งเข้าไปไก่ไปบวกแหละแต่พอดีเอาไอ้ตองโดนขังกูดีแล้ว
โอ้ย ทำไมต้องเป็นผมคนเดียวที่โดนขังเนี่ยทำไมวะ
โอ้ข้อโตดข้อโตด
โอ้ยน้ำตาไหล
เอ้ยเมื่อกี้อะไรวะวิ่งไปวิ่งเลยกำลังบวกอย่างเท่อะปิ้วเดินเข้าไปแปะติด
ตาย น้ำตาจะแชร์ขอไหลนะคะ โอ้ย ใครออกดาบเลเซอร์วะเอ้ย กูจะลาคีบนาน
เฮ้ยอย่านะใจเย็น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 มึงอะใจเย็นเลยมึงอะตัวใจเย็นเลย
โอ้ย
เออเลยอีกมึงไอ้นิสัยไม่ดีไอ้ทุเรศมึงตายซะเถอะไอ้ห่านไอ้กู
เย้ได้แล้วในที่สุด
โอ้โห ไม่ได้อีกแล้วแม่งเว้ยเออกูต้องได้เขาเนี่ยแหละ
นั่น นั่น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 
เฮ้ยช่วยปกป้องกูด้วยอย่าให้กูตายกูไม่อยากตาย
จะวิ่งเข้าไปใส่ป้อมทำไมวะเนี่ย
ไปละเงินกูมีอยู่
นิดาลีที่รัก
2,500 แล้ว
ชอบนิดาลีมากๆเลยแต่ตอนนี้ชอบไลเว่นมากกว่า เพราะว่าแต่ที่ชอบ ที่สุดแล้วก็หนึ่งเดียวในดวงใจเลยครับก็คือ จะลากดาเลียนมาหาเขาทำไม กูมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เธอรอดไว้รอดไว้กูจะฆ่ามันทำอะไรดูนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยม ไปแล้วทีนี้
มีตัวอะไรวะเออ กูไม่จำเป็นต้องออกไปนี่
รัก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 หน่อย
ขวานออกขวาน
อุ้ย อุ้ย
กูว่ากูยังไม่มีรองเท้าเลยนี่หว่าแม่ง
พี่ครับ วาสกินแล้วไม่ทำอะไรครับ
ก็มันไม่ช่วยแล้วแค่เป็น skin ของว่านเฉย
ให้มันดูสวยงามแค่นี้นะ
Do not let your pride blind you.
น่าจะนะ โอ้โหมันเนี่ยรีตรงนี้แม่งขว้างหอกโคตรเบาเบยอ่ะ
เยส ฆ่า3ตาย3 assist 3โอ้โหแคปแป๊บ
Dominating.
<laughs> เย่
สามสาม
I will show
Double kill.
โอ้ยโอ้ยค้างเบย เออ ทำไม frame rate มันต้องมาตกด้วยแล้ว เออพูดถึงงานภาคกันดีกว่าครับพี่ครับ เราจะทำงานอะไรกันอยู่บ้างครับ
ทำไม
ไลฟ์โฟเซ่ที่ส่งไปไม่อยากทำมา
เออ โฟส ฮะมีอะไรเสร็จหมดแล้วใส่เสียงนายหมดแล้ว รอฝ่ายหญิงเขาส่งมาเถอะ
อ้าว
แค่นั้นก็เสร็จแล้วเหลือแต่ผู้หญิง
แล้วผู้หญิงโปรเจกต์นี้มีใครบ้างอะ
คือตอนนี้พี่มดไม่ออนเลยก็จะสั่งงานยังไม่สั่งไม่ได้
พี่มดพี่แกเพิ่งอ่อนเมื่อกี้เนี่ย
ฮะก็ไม่บอกว่าไอ้สัตว์
ก็ไม่ถามอ่ะเฮ้ยปอม
คือรอพี่มดคนเดียวอะ
Master.
ที่มันพาเป็นนางเอกเนี่ย
โอ้ย มากันเป็นกองทัพเลยไปแล้วไปแล้ววิ่งแซงแล้ว
อ๋อเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วมันบวกแล้วกูบวกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูไปแล้วเออกูลืมไปว่ากูมีเลือดเยอะเลือดกูเยอะ
โอ้โห
เลือดกูเยอะทำไมอ่ะเลือดกูเยอะอ่ะเลือดกูเยอะก็เลือดกูเยอะอ่ะ ใครจะทำไมเลือดกูเยอะทำไมครับ กูเก่งนะเว้ยสัตว์
Has destroyed a turret.
ความฉลาดจะสอนให้คนถ่อมตน ความโง่เขลาจะทำให้คน เย่อหยิ่ง มันเป็น Animal Will Do ครับ ครับผม
อะไร ก็เลือดกูเยอะ
รู้จักเปล่าอะไรคือ Animal Will Do
Focused mind can pierce.
สัจธรรม
สัตว์เหรอ สัตว์จะทำมึงก็แปลตรงตัวเกิน แปลตรงตัวเกินไปเปล่าเออ
อ้าวจู่ๆไม่อัพเฉย
Animal Animal you do เหรอ
Animal Will Do
มึงจะแปลตรงตัวเกินไปละ
สัจธรรมหรือจะเถียง
จ้าจ้าจ้าไม่เถียงแล้วไม่เถียงแล้ว
เย่
เถียงคนบ้า
Destroyed an inhibitor.
เฮ้ยแล้วตอนนี้พี่มดยังออนอยู่ป่ะเนี่ยฮะ
ไม่รู้ครับผมไม่ได้ออกไปดู
In me, Wuju lives on.
ก็นั่นแหละไม่ได้ออกไปดู
ตอนนี้อะนะ กูตายไหมกูจะต้องเอากูรอดเอ้ยอยากัดดิกูดิเออ
ตาย
Anger gives motivation.
double kill ดาเลียสมาต้องไปช่วยไหมอ่ะ โอ้โหค้างมันไว้ดีมาก ไปละไปแล้วกู ออกดาบสายฟ้าบ้างดีไหมเนี่ยมาตยีเนี่ย
แล้วแต่
ถ้ากูเข้าพุ่งเข้าไปบวกตอนนี้ คิดว่า
ถ้ากูออก ถ้ากูออกเกาะไม้สองอันจะมีใครด่ากูไหมวะเนี่ย
ไม่มีแล้ว นั่นแหละ ไปละกู
เอาแล้วนี่เนี่ยมึงเข้ามามึงเข้ามอน come on come on everybody go
นั่น
เออ
ไม่ได้ลัด
ลากกูอีกไอสัตว์เฮ้ย พูดมาได้อย่างน่าไม่อาย
อะไรอ่ะตามเมื่อกี้เจอคนลัดตั้ง 4-5 คนน่ะทำไมอ่ะผมจะยิงผมจะฆ่ามันไม่ได้เหรอ ล้อเล่นนะฮะโอ้โหเมื่อกี้ผมไม่ได้ลัดพี่หรอกจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะลัดด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่า
อืม เออ เออ แล้วก็ไม่มีใครมาช่วยช่วยด้วยจริงบวกคนเดียวไหวนะแต่ว่ามัน
มันไม่มีอะไรให้วาร์ปลงเลยอ่ะพี่
ไม่มีเพื่อนแล้วใจแป๋ว
super minion
เอ้ยกูเอาแล้วกูลืมไปว่ากูเลือดเยอะสัตว์กูไม่กลัวมึงหรอกโอ้ยกูโดนดูดเลือดกูกลัวแล้ว
<laughs>
ไม่ ไม่กูช่วยกูด้วยตองเร็ววิ่งมาบวกแล้วเออดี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 เยี่ยม
โอ้ย
ขอบคุณครับเอาเราก็ไม่บวกตัวนี้ก่อนแล้วเออ
เฮ้ยนูนูมันกลับมาแล้ว
ดิเอาดินูนูมาดินูนูมานูมึงมามึงมานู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 เหรอนูนูใช่ไหมนูนูเหรอ เฮ้ยเหนื่อยวะ
<laughs> เออได้แรมเพจอ่ะโอ้หล่อเลยอ่ะมาเก่งท้ายเกมจริงๆเลยกู
เหนื่อย อืม
ฝีมือแม่งมาตอนท้ายเกม โอ้ยคนอะไรวะเนี่ยจ้าโอ้ยโอ้โหโดนทำกับดักโอ้โหมันเอาพี่อ่ะมันเอาพี่อ่ะโอ้โหโอ้ยมันจะวิ่งเข้าไปแล้ว
เอ้ยต้อง ด้วย
เอื้อ
เออบวกเลย
มานาหมดครับ
บทอะไรพึมพำพึมพำมาเนี่ยไม่ได้ยีเวลาดุเพิ่มเลือดเออ มึงต้องการจะอ่านสื่อถึงอะไรศาสตร์
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เสียไปอะไรกันรอกันไรอ่ะ
I will show you the path.
เออนะเข้าไป
อย่าว่าผมบ้านะครับผมก็บ้าตามหัวหน้าทีมผมนั่นแหละ จริงครับ
อืมเหรอจริงดิ ใครคือหัวหน้าทีมคุณ
นั่นน่ะสิครับ
พวกเราไม่ใช่หัวหน้าลูกน้องพวกเราคือ Family อะ
แต่มี กด แล้วใครเป็นบอสอ่ะ
ครอบ อะสวัสดีซึระโยชิเป็นบอสของพวกเรา
งั้นก็คงต้องเป็น พี่มดหรือเฟิร์สแล้วแหละ เยสแฝดคนมีประโยชน์เลยตอนเวลาใช้หลบ
ใช่
ulti นูนูอ่ะสุดยอดอ่ะโอ้ย ulti รัก หลบเกือบไม่ทัน
ก็คนได้รักคุง
จ้า
เรามาไฟกันเถอะ
คิดจะไฟกับผมกันเหรอครับผมเป็นถึงติ่งหูซ้ายของซึนาโยชิเลยนะ
เอามือขวาเว้ย ผมไปถึงตาปลาของซึนาโยชิคุงเลยนะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ขอได้คิวไปแล้วไงมึงไอ้สัตว์เอ้ยเอาละนะเรามาบวกกันเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับเรื่องก็จบเพียงเท่านี้นะครับ จะจบไหมจะจบไหมกูขอไปโดนป้อมมีสักทีเถอะไอ้สัส
โอ้ ตายตาย
ตายตอนจบเว้ย
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
知らない知らない僕は何も知らない。叱られた後の優しさも雨上がりの手のぬくもりも。